สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็น unit รีวิว Centurion Assault Squad ครับเกราะหนักวิ่งต่อย Centurion เนี่ยเป็น unit ที่เกิดมาด้วยความคิดที่ว่า ถ้า Space Marine ใส่เกราะหนักมากยิ่งขึ้น มันจะเก่งขนาดไหนครับผม ซึ่งก็บอกเลยว่ามันถึกต่อยแรง แต่จุดอ่อนจริงๆของมันคือมันช้ามากๆครับผม ถ้าในกล่องของ Centurion Assault Squad เนี่ยมันต่อได้ 2 แบบ จะเป็นตัวของ unit ตีใกล้ Centurion Assault Squad ที่เราจะรีวิวในวันนี้ครับ นี่คือตีใกล้นะ กับข้างหน้าครับจะเป็น Centurion Devastator ผมอันนั้นยิงไกลต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรารีวิวตีใกล้ก่อนว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ อย่างที่บอกครับ Centurion เนี่ยมันเป็นชุดเกราะที่ออกแบบมาเพื่อให้ Space Marine ครับมีเกราะที่หนาขึ้นดังนั้น พี่เขาเลยจัด Toughness 7มาให้เลยครับ หนากว่า Terminator อีก save 2บวก wound 4โอ้โห นี่มันเอา Space Marine ใส่เกราะรถถังกระชัดครับ แต่ว่าเมื่อเกราะมันหนามากครับ มันหนัก move เหลือแค่4ครับผม เดินแทบไม่ออกเลย คือแบบต้อง advance อะไม่งั้นไปไม่ถึงเป้าหมายครับผม แล้วอีกอย่างคือตัว Centurion เนี่ย มัน Deep Strike ไม่ได้ เพราะตัวมันใหญ่มากส่งผลให้ Terminator ครับที่ Deep Strike ได้เนี่ยเข้าถึงเป้าหมายได้ง่ายกว่า อ้าวตกลงมันดีหรือไม่ดีวะ คือมันก็ดีแหละถ้ามันถึงเป้าหมาย แต่ถ้าเกิดมันไปไม่ได้เนี่ย มันก็เหนื่อยครับผม แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือ Centurion แม้จะบอกถึกมากๆ แต่ไม่มี Invul Save ครับ แปลว่าถ้าเกิดเจอรถถังยิงใส่หน้าระเบิดนะครับ ระวังตรงนี้ด้วย ถัดไปครับ อาวุธยิงไกลกันบ้างครับ ก็จะมี Centurion Bolter อันนี้คือ Bolt Rifle นั่นแหละครับ Strength 4 AP 0 Damage 1 Rapid Fire 3 Twin Link จริงๆ อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณสามารถวิ่งไปใกล้ศัตรูระยะ 12 นิ้วได้เนี่ย มันจะยิงทั้งหมด 6 นัด ซึ่งก็ไม่ได้แย่ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะเกิดความขัดแย้งในใจคือว่า ถ้าคุณอยากยิง 6 นัด คุณต้องวิ่งใส่ตัวที่เป็นทหารราบ แต่ตัวของ Centurion Assault Squad เนี่ย มันเอาไว้ต่อยรถถัง ต่อยพวก Vehicle ครับผม พวก monster รถถังพวกเนี้ย คุณเอามันไปวิ่งไปใกล้พวกทหารราบครับ มันไม่คุ้มกัน แล้วก็อีกอันครับ Twin Flamer ก็ดีครับ เป็น Torrent ไม่ต้องเล็งเลย เวลายิงก็เป็น D6 แต่คราวนี้พอมีคำว่า Twin Link กับ Rapid Fire ของ Bolter เนี่ย ผมมองว่า Bolter ดีกว่า โอเค ไม่ได้ Ignore Cover ก็จริง แต่มันได้เรื่องของจำนวนครั้งที่มันออก 6 นัดแน่ ๆ ถ้าเข้าระยะ 12 นิ้วครับ Twin Flamer เนี่ย ทอย D6 แปลว่าจะออกสัก 4 ครั้ง 5 ครั้งได้ แต่ถ้าเกิดเป็น Centurion Bolter นะครับ มันวิ่งไปใกล้ ๆ แหละ แล้วค่อยยิง แปลว่ามันได้ 6 นัดแน่ ๆ ครับผม ผมว่าตัวของ Centurion Bolter อะดูดีกว่านะฮะ อีกอันครับ Twin Melta Gun ครับ อันนี้เอาไว้ยิงพวก Monster Vehicle อยู่แล้วก็ใส่ไปเลยครับผม เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย 12 นิ้ว ทวี3บวก Strength 9 AP -4 Damage D6 แล้วกองคุณอย่างน้อย 3 ตัว Melta ยิงเข้าไประยะใกล้ๆเนี่ยฮะ มันก็เป็น D6 บวก2มีแน่ๆครับ นัดละ3 damage ถ้าเข้านะ ก็ถือว่าดูดีมากกับตรงนี้ ผมว่า Twin Melta Gun ครับตอบโจทย์ที่สุด ถ้าดูจากของสวมใส่เนี่ย มันจะมีตัวของ นี่ฮะ เราสามารถเอา Twin Flamer เนี่ย เปลี่ยนเป็น Twin Melta Gun ได้ถูกป่ะ แปลว่าถ้างั้นเราไม่เอา Twin Flamer ละ เราใส่ Twin Melta Gun ไปเลย คุ้มกว่าเยอะครับ แล้วก็ Bolter เดี๋ยวนะ Bolter เนี่ยหนึ่งตัวเราเปลี่ยนเป็น Assault Launcher ได้ทำให้ตัวเราใช้ grenade ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบ อยากปา grenade หรือเปล่า ถ้าไม่อยากปา ก็ Bolter ก็ดีครับผมไม่ได้แย่อะไร หลักๆครับ Centurion เนี่ย เอา Flamer ออกใส่ Twin Melta Gun ไป แล้วก็ปืนกับ Bolter ติดเหมือนเดิมครับผม ตามนี้ก่อนนะ อาวุธยิงไกล อ่ะ อาวุธตีใกล้บ้างครับ Melee Weapon ตีประชิดครับ เก่งนะ Strength 10 AP -2 damage D3 เอ้ย damage 3วิ่งไป 3 ตัวครับผม แปลว่าตี 9 ครั้ง ที่ 3 บวก Strength 10 AP -2 damage 3 9 3 27จะเข้าหมด แรงนะครับ อันนี้บอกเลยว่าแรง แล้วมี Twin Link เนี่ย Twin Link คือถ้าเกิดคุณตีตัวที่มันพวก toughness 10เนี่ยฮะ มันก็ To Wound ที่ 4 บวก พวกถึกๆหน่อยนะ ไม่ใช่รถถังคันใหญ่ toughness 12อะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าเกิดตีแบบตัวใหญ่ประมาณนึงอ่ะ ไม่ถึงกับใหญ่เบอร์แบบเป็นรถถังเกราะ 12เงี้ย toughness 12เงี้ย Twin Link มันคุ้มมากเพราะว่าคุณตีเข้าที่ 4 บวก reroll โอกาสเข้าค่อนข้างสูงครับผม แล้วไปกัน 3 ตัวเป็นอย่างน้อยเนี่ย 9 3 27 ก็ดูดีนะครับสำหรับการตีใกล้เนี่ย เป็นจุดเด่นของ Centurion Assault Squad อยู่แล้ว Ability ครับ ยิ่งหนักเลย เนื่องจากมันออกแบบมาเพื่อตีประชิดครับ มันมี Annihilator Protocol ครับ อาวุธตีประชิดที่ใส่โดยไอ้แก๊งเนี้ย ไอ้แก๊ง Centurion Assault Squad เนี่ย จะมี Sustain Hit 2 เมื่อโจมตี Monster Vehicle และ Fortification พวกป้อมปืนนะฮะ เอาแค่ Monster Vehicle ก่อน ไอเนี่ย ไอ Citadel เนี่ย ถ้าทอย to hit ออก 6 นะ แน่นอนเรา Oath of Moment อยู่แล้ว ถ้าเกิดเอา Centurion ไปตี ออก 6 ปุ๊บ Sustain Hit 2 ครับ จาก 1 หมัดเป็น 3 หมัด ก็คือถ้ามันวิ่งไปถึงจริง ๆ แล้วมันตีพวกเป้าที่ต้องการจริงอย่าง Monster Vehicle เนี่ยฮะ โอกาสแตกสูงมาก เพราะมันได้ Sustain Hit 2 ด้วย ถือว่าเยอะนะครับ อย่าลืมว่า Sustain Hit 1 เนี่ยก็เป็นอะไรที่เรานิยมกันอยู่แล้วแต่นี่ Sustain Hit 2 กับ damage ของกำปั้นนะครับกำปั้นเนี่ยไอเนี่ยกำปั้นที่ Strength 10 อะ AP -2 damage 3นะครับ ถือว่าดีมาก ๆ กับการตีประชิดของตัว Centurion Assault Squad นะฮะ War Gear Option เราพูดไปแล้วก็คือติด Twin Melta Gun หลักการใช้งานของ Centurion คือสมมติคุณอยากยิงรถถังเขาให้แตก คุณก็วิ่งไป 3 ตัว เข้าระยะปุ๊บ ยิง Melta Gun ใส่ก่อน ปัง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 แล้วชาร์จให้ถึงครับผม ชาร์จถึงเสร็จปุ๊บต่อยต่อยให้แตก มันเป็นอะไรที่ดู เขาเรียกว่าคาดหวังนะ แต่ถามว่าทำได้จริงไหม ก็จริง ขอแค่วิ่งถึงเท่านั้นเองฮะ ดังนั้นถ้าเกิดเล่น Centurion เนี่ยสำคัญที่สุดคือคุณทำให้มันมีระยะการต่อยถึงให้ได้ ถ้าเล่นสาย Assault Squad นะ ก็ถ้าเกิดถามว่าบ้านไหน work จริงๆ ก็น่าเป็นพวก Gladius ครับ เพราะมันมีเรื่องของการ move advance แล้วชาร์จได้ที่สำคัญมาก คือเล่น Centurion Assault Squad เนี่ยต้อง move advance แล้วชาร์จได้ครับมันไม่คุ้ม คือถ้าเกิดคุณ move advance แล้วไม่ได้ชาร์จเนี่ย มันเสีย1 turn ฟรี ถ้า move อย่างเดียวไม่มี advance ก็อาจจะไม่ถึงเป้าผมดังนั้นสำคัญที่สุดของตัว Centurion Assault Squad นะครับ damage มันมีเพียงพอแล้ว คุณต้องหาอะไรก็ตามที่เสริมให้มันสามารถวิ่งไปถึงเป้าหมายได้ครับผม ถัดไปครับเล่นกองเท่าไหร่ดี โดยปกติครับ ผมแนะนำเป็นกอง 3 มันคล่องตัวกว่า แล้ว damage ก็ค่อนข้างเพียงพอในการปราบเป้าหมายที่เลือดไม่ได้เยอะเวอร์เกินไป เล่นกอง 6 พลังทำลายล้นเหลือมาก แต่ว่าต้องระวัง 2 เรื่อง 1 เขาวางตัวขวางไว้ คุณชาร์จไม่ถึงเป้าหมาย โดนขวางไว้ก่อน ข้อที่ 1 นะ ข้อที่ 2 คือมันแต้มสูงมาก ถ้า 6 ตัวเนี่ย 300 แต้ม โดนรุมยิงปุ๊บนี่คุณแบบหายไป 1 ในเกือบๆ1ใน 5 ของกองทัพอะ 20% นะครับ มันทำให้คุณเสียหายหนักมากถ้าเป็นกอง 6 แต่ถ้าเป็นกอง 3 กระจายตัวกันไปเนี่ยฟิวๆเนี่ยมันดูคล่องตัวกว่า ก็อย่างที่บอกครับ Centurion Assault Squad เนี่ยมันเด่นเรื่องการตีใกล้แปลว่า ถ้าคุณสามารถถึงเป้าหมายได้มันจะเก่ง แต่ถ้าเกิดวิ่งไปไม่ถึงเป้าหมาย คุณจะแตกนะครับ นี่คือเรื่องปกติของ unit ที่มันตีใกล้แล้วเดินช้าเลย ถามว่าน่าใช้ไหม ก็มีที่ให้ใช้เยอะครับผมอย่างที่บอกไป ถ้าเกิดคุณหาเรื่องให้มัน move advance charge ได้อะใช้ไปเถอะ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นอะไรที่แบบว่า move แล้ว advance แล้วชาร์จไม่ได้เนี่ย อย่าเสี่ยงครับผมอันตรายมาก เพราะคุณอาจจะแตกก่อนวิ่งถึงเป้านะฮะ โอเคครับ เรื่องของ Centurion Assault Squad ก็จบแล้ว สงสัยอะไรถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ถูกใจแล้วกดไลค์ Subscribe ไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ส่วนใครสนใจจะซื้อก็กดได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับเราลงลิงก์ไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ